สวัสดีค่ะ พวกเราสาธิต เค เค ยู เอ็น เค ซี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้ปหนึ่งค่ะ
ปื้มปหนึ่งครับ
ปูนปสองค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิชาการ คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะ
สำหรับวันนี้ผมจะจะพาเพื่อนๆไปทำการทดลองสนุกสนุกกันครับ ไปกันเลย
สำหรับการทดลองของเราวันนี้มีชื่อว่า เงือกน้อยเต้นระบำค่ะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ ขวดพลาสติก น้ำมันพืช น้ำเปล่า สีผสมอาหาร หลอดหยด และผงเม็ดฟู่ค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำมันพืชใส่ขวดพลาสติก หลังจากนั้นเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นหยดสีผสมอาหารลงไป หนึ่งถึงสอง หยดค่ะ หลังจากนั้นหยอดเม็ดฟู่ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ว้า
วงเงือกน้อยเต้นระบำ
ว น้อยเต้นระบำ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดจากการละลายตัวของเม็ดฟู่ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เราเห็นเป็นฟองอากาศ ขึ้นไปบนผิวน้ำ หลังจากนั้นน้ำก็จะหล่นลงไปใต้ขวดเหมือนเดิมค่ะ เพราะน้ำน้ำมีความหนาแน่นกว่าน้ำมันพืชค่ะ ว้าว สนุกจังเลย สำหรับการทดลองของเราวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ